จากการที่ผมเนี่ยไปคุยกับเขาคือตัวบริษัทมัลติเองเนี่ยก็คือมีธุรกิจหลายอย่างและเขาอยู่กับวงการนี้มานานแล้วเขาอยู่กับวงการ เอส ไอ เนี่ยหรือ วงการที่เกี่ยวข้องกับงานระบบเนี่ยครับเขาอยู่มาตั้งประมาณสักสิบห้าปี และเขาก็มีรายได้คงที่มาตลอดปีหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดร้อยล้านมามาตลอดเราว่าการที่เราไปทำกับเขาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วและอย่างคือประกอบกับผมเองเนี่ยผมมี ช่องทางที่จะช่วยเสริมเขาได้ในการที่ทำให้ให้เขาเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมีโปรเจกต์เพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรมันมันก็กลับมาหาเราก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นเป็นโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ได้จากความสามารถและประสบการณ์ของเขาเรื่องที่หนึ่งสองก็คือว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างที่มันตรงกับเรา อย่างเช่นตัวที่ทำเกี่ยวกับเขียนซอฟต์แวร์เองเนี่ยคือเราก็มีทำเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse เราก็มีความเกี่ยวข้องกับตัวเกมแล้วประกอบกับตัวระบบ แอปพลิเคชันที่เขาทำกับโรงพยาบาลก็จะเหมือนกับที่เราทำเขาเองเนี่ยคือมีความเก่งเรื่องการเจาะงาน ภาครัฐ ผมเองเนี่ยมีตัวที่มันเป็นของอยู่ผมก็เลยจะให้เขาเนี่ยช่วยเอาของเราเนี่ยไปทำอะไรนะครับมันก็เป็นการรวมกันตรงนี้ผมเลยมองว่าคือเขามีประสบการณ์เยอะก็เลยว่ามันน่าจะเสริมผมได้เยอะอยู่นะครับผม ตัวธุรกิจของตัวพลังงานเนี่ยมันเน็ตประมาณสักเจ็ดสิบกว่านะครับของเกมเนี่ยเน็ตประมาณสักยี่สิบห้านะครับแต่ส่วนตัว เอส ไอ ตัวนี้เนื่องจากว่าต้องบอกว่าผมเป็นคนปั้นโครงการเป็น Project Developer ดังนั้นนะกำไรตรงนี้ค่อนข้างเยอะ อาจจะห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือมากกว่านั้น นะครับเพราะว่าคนทำงานนี่คือทางเขาถูกไหมฮะเขาเขาทำงานเขาเป็นคนติดตั้งเขาเป็นคนเขียนอะไรต่างๆแต่เราเป็นคนทำดีลเราเป็นคนปั้นโครงการมาแล้วก็ให้เขาเนี่ยมาช่วยทำให้มันเสร็จนะครับผม ผมพยายามที่จะแบ่งธุรกิจคือเราพยายามที่จะบริหารความเสี่ยงเรื่องของแหล่งที่มาของรายได้ถูกไหมหนึ่งก็คือเรามีธุรกิจที่มันมาก็จะพลังงานแล้วอันนี้คือรายได้เราจะมีรับอีกประมาณสักสิบเจ็ดปีสองธุรกิจเกมก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของไอ้ตัว entertainment นะครับที่มันจะจะเข้ามาและอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งรายได้ที่มาเรื่องของตัวตัวงานระบบต่างๆที่จะเป็นอีกหนึ่งอย่างคือแต่ละอันเนี่ยมันมันจะมีข้อกันเพราะว่าผมพยายามที่จะ diversify ครับแบ่ง ความเสี่ยงไปว่าแหล่งของรายได้เนี่ยเป็นเป็นมันเป็นยังไงบ้าง คือผมจะมีธุรกิจของเราเนี่ยอยู่สองอย่างตอนนี้นะที่เราแบ่งนะครับจะแบ่งสองอย่างคือธุรกิจที่ไปเป็นเกี่ยวข้องกับ Energy ก็คือจะเป็นธุรกิจเดิมที่อยู่ในตัวแม่ก็คืออยู่ในตัว SAAM กับตัวธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเกมแล้วก็ดิจิตอลเนี่ยจะอยู่ในบริษัทลูกที่ชื่อว่า SAAM SAAM Solution ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยคือเราปิดงบเล่มใหญ่มาแล้วสามปีซึ่งตัวนี้พอมีรายได้มีกำไรปุ๊บเนี่ยเราหวังว่าเราจะ spin off เข้าตลาดอีกตัวหนึ่งเพื่อลงทุนมาต่อยอดของธุรกิจดิจิตอลนั้นนะครับผม คือกับ วาย จี เองเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยเนี่ยผมไม่ได้มีความกังวลเยอะเพราะว่าเนื่องจากเกมเกมนี้เราทำมาเสร็จ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกแค่ สามสี่ เดือนเท่านั้นเองนะครับและอีกอย่างนึงเองเนี่ยคือผมก็มีการคุยกับทีมงานเขาแล้วครับว่างานที่เหลืออยู่เป็นยังไงแล้วประกอบกับ เกมเนี้ยลงทุนด้วย สองบริษัทก็คือ SAAM ก็คือ SAAM กับบริษัทร่วมทุนก็คือ เอ็ม วาย จี ซึ่งถือหุ้นโดย วาย จี แล้วก็มาโคดังนั้นเองเนี่ยตัว วาย จี เองเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็น ตะหุ้นใหญ่ใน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 โครงการนี้จริงๆแล้วเป็นทางผมกับ M ไอกับทาง เอ็ม วาย จี ดังนั้นเองเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยตรงนี้มันต้องขับเคลื่อนไปจนจบนะครับดังนั้นน่ะผมเลยไม่ไม่ค่อยกังกังวลเยอะแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อสภาพ จิตใจของทีมทำงานแต่ตอนนี้ผมก็ได้กลับไปคุยกับเขาเมื่อวันเนี่ยผมเพิ่งคุยกับเขามาเมื่อวันอังคารทุกอย่างยังเดินตามแผนโอเคอาจจะสะดุดไปเนื่องจากสัปดาห์ก่อนแต่ตรงนี้ไปเนี่ยยังเดินได้ต่อเนื่องนะครับ การที่ทำให้เกมเสร็จเนี่ยผมไม่กังวลเพราะว่า มันเสร็จไปแล้วแล้วเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดนะครับดังนั้นเนี่ยแค่เราปรับแต่งอะไรต่างๆให้มันออกมาได้เนี่ยยังไงก็ตามภายในเดือนสิบนี้นะครับเกมนั้นน่าจะเสร็จและปลายปีนี้เราคิดว่ายังไงเราเราก็เปิดนะครับผม เอ่ออันนี้มันเป็นเรื่องยากจริงนะครับว่าผมจะบอกว่าราคาหุ้นอะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็อยู่ที่ สภาวะตลาดด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการกระทบนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมี บาง ท่านหรือบางบางผู้ลงทุนบางคนเนี่ยเอาหุ้นของเราไปอยู่ใน margin หรือเปล่าแล้วพอมีการกระทบเนี่ยมันอาจจะมากระทบกับเราได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนความผันผวนมันเริ่มมันเริ่มนิ่งแล้วนะฮะจากนี้ไปเนี่ยผมก็หวังว่าเดี๋ยวถ้าธุรกิจผมเปิดขึ้นมาผมมีกำไรขึ้นมาเนี่ยผมก็เชื่อว่า เอย การตอบรับเนี่ยมันต้องกลับกลับมาดีเหมือนเดิม